นั่นแหละราคานั้นแหละครับ ถ้าแพงก็ไม่ต้องซื้อ พูดไปแล้ว บอกราคาไปแล้ว ไม่ต้องซื้อ อ้าวก็พูดไปแล้วไงตะกี้เนี่ยไม่ได้ยินเหรอ งั้นก็ไปย้อนดูแล้วกันนะไปย้อนฟังเมื่อกี้พูดไปแล้วแสดงว่าไม่ได้ดูเนี่ย เดี๋ยวพูดแล้วเสียงไม่ได้หายเนี่ยผมก็พูดตลอดลองมาย้อนดูดิ พูดแล้ว ว่าอะไรอ่ะก็พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี้ย ไม่ฟังกันเลย ไม่ฟังกันเองช่วยไม่ได้ไปย้อนดูเอา แค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฆ่าเลยไม่เป็นไร ไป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 
ตำรวจชนมาโทษครับ
มาไม่ต้องเล่นมาไม่ต้องเล่นมาไม่ต้องเล่น
เกรงใจหมอด้วยนะครับ
เกรงใจหมอเลย
ตัวจะ
หมอจับเลยครับหมอจับเลย
จับกระเฮียละนี่ไงตายเลยไอ้โง่
เอาเลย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 
โอ้ย
ตำรวจยิงตำรวจยิง
เฮ้ยกันตำรวจหน่อยดิโอ้โหยืนทำอะไรกัน
เพื่อนทำอะไรอะตำรวจอะไม่ตีตำรวจอะ
โอ้ยที่ยืนเฉย
ยืนทำอะไรกันน่ะ
โอ้
อุ้มมึนที่อะไรกัน
ไปหารถ
ตายไหมตายไหม
วิ่งละจู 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 วิ่งละปิกาจู ไม่มีชุบไม่มีชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบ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  ชุบเร็ว ชุบเร็วดี ตีไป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 เดี๋ยวยิงให้ตีไป
No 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 อย่างนี้มันดี No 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 อย่างนี้
ตีไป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  อะไรนะกูไม่ได้เข้าเวรไอ้สัตว์แป๊บนึงดิกูเพิ่งมายังไม่ได้เข้าเวรเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยครับคุณตำรวจเอาเลยครับเอาเลย เอาเลยคุณตำรวจเอาเลย
ชุบ
โอ๊ย
ตำรวจเอากันเลยอย่างนั้นสวยครับสวยครับสวย ครับ
เฮ้ยตำรวจตีหมดเลยไดบงไดมันเฮดอะตีหมดเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ
อย่างนี้จะตี
ตีหมดตีหมด
นะผมกำลังจะออกผมรอดจากศพนะผมรอดจากศพนะเอ้า
ต้องตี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 ถ้าไม่มึงก็ถอยไปตีมึงก็ถอยไปตี
ต่อแล้ว
เหี้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วออกแล้วผมรอดจากศพมา
ดูด้วย
ตีหมดตีหมดตีหมดไดมอนเฮดย่อยหมดประชาชนแทงให้หมดแทงให้หมดประชาชนอ่ะใครที่อยู่ในเรเบลเอาออกให้หมดเลยถ้าไม่ออกออกให้หมดเลยประชาชนไม่ออกก็ตีไปเลย เนี่ยตีไปเลยตูดเนี่ยตีไปเลย
ฟิวไกลกว่านี้
ตีหมด
ลูกคนละแค่
ตีหมดประชาชนไม่มันไม่ออกอย่างเรเบลเองอะตีหมดไปเลย
อ๋ออันนี้ได้บอ
เคลียร์รีบเคลียร์ออกเลยออกเลยตลอดออกเลยไล่เคสต่อไล่เคสมันมีเคสนอกอยู่ออก
ไปพอช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วไป พอ
แยกโค้งศพด้วยแยกโค้งศพด้วยเดี๋ยวเขามาห่อในวันเฮดอ่ะแยกโค้งศพ
กระจายดูหน่อยนะกระจายดูหน่อยนะเดี๋ยว
ทำลายพวกกูแค่สองคนหมดแก๊ง
โดนดิ
ชุบประชาชนไปด้วยชุบประชาชนไปเลยประชาชนชุบไม่หมดไหนเนี่ยใครที่เป็นประชาชนน่ะหมอมาชุบประชาชนหน่อย ประชาชนตาย
ครับหมอบีบีซี
หมอเหมือนกันนะครับคนเนี้ย
บีบีซีกับโรงพยาบาลนะครับ
เนี่ยไม่ชอบขี้หน้าหมอคนนี้นะวะ
หมายถึงกู
เออมึงหมายถึงใคร หมายถึงใคร
เฮ้ยคนนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้หยีไอ้หยีอ่ะหมอคนเนี้ย
เอา
อันนี้ตีหลังกระบะเลย
ถอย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 
หลังกระบะนี่
นี่ครับตลอดเลย
นี่แน่หนังโป๊ก
ไม่ผมไม่หนีไม่หนี
มึงก็ถอยไปสิไอ้ไนท์สัตว์ เตี่ยง
โอเคครับนี่เดี๋ยวเอา
รู้จักปะมาเชอีสปอร์ต JK รู้ไหม นี่
แล้ว
ปล่อยมาเชซ้ำเปล่า
ถอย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 
โอ้ยใจเย็น
อย่าร้องสิอย่าร้องไม่เอาไม่ร้อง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 ไม่ซ้ำรถโดน
ไม่โดนคนเลย
แป๊บนึงดิเฮีย
เข็นออกให้เขาดิ
ประกันมาหน่อยมีคนทำลายรถผม
เมื่อกี้ทำข้างรถอย่างเดียวเลยไม่โดนคนเลย
เฮ้ยมึงจะไปดันรถทำไมล่ะกูตีอยู่เนี่ย
ลุง
ตีอยู่เนี่ยมึงจะมายืนอยู่บนรถทำไมแล้วมันล็อกมั่วไอ้เฮียเอ้ย
ลุงเอารถไปเอา
กูมาเชยอีสปอร์ตนะไอ้สัตว์
ตามรถเด่นตามรถอะเมื่อกี้
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เชี่ยคนหมิ่นมาเชยอีสปอร์ต JK เลยสัตว์ที่2ของตารางนะไอ้เหี้ย
แอคแล้วไงโอเคลุงยอมว่าไงว่าไงพี่เฉยว่าไงพี่เฉยว่าไงอ่ะไปดิไปดิไปดิกรมราชทัณฑ์บุกกรมราชทัณฑ์บุก
ไหนวะ
ใครมันชนทะลึ่ง
เฮ้ยมึงเห็นรถกูป้าไอ้หลัง
ลุงรถคันไหนอะ
เอา34เจอแล้ว
เดี๋ยวโอนตังค์เท่าไหร่
ลุงชนฮอให้หน่อยชนฮอชมพูให้หน่อยลุงชนฮอชมพูให้หน่อยชนเบาๆนะครับครับลุงเสร็จแล้วครับพอแล้วครับผมครับ
เฮ้ยตำรวจวออะไรวะตำรวจวออะไรตำรวจวออะไรอ่ะ
814
9814ครับ
9814โอเคเฮ้ยบอกไอ้แล้วให้มาหากูที่สอนอหน่อยดิ
ครับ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 
กูเข้า2งานเลยได้ปะวะเดี๋ยวของคิดก่อนควบ2ทำได้ปะวะควบทั้งหมอทั้งตำรวจไม่น่าจะไม่ได้วะงั้นเดี๋ยวกูเป็นตำรวจแล้วกันแต่ว่าใส่ชุดหมอ